กูเนี่ยสนิทกับอันวาอิบราฮิมมานานแล้ว ตั้งแต่เขายังไม่มีอำนาจพอพูดถึงเขมรแล้วประเทศมึงนี่เขาสั่นหัวส่ายหัววุ่นวายไปหมดแล้วบอกไม่น่าคบเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วประเทศมึงมีเหี้ยอะไรตอนนี้ประเทศมึงไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวให้ตายมึงตื่นนาทีได้ไหมทุกวันนี้รายได้มึงเนี่ยมาจากธุรกิจสีเทาและสีดำทั้งสิ้นที่มึงและตระกูลมึงนี่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเงินทองที่ใช้กันกับพวกมึงเนี่ยมาจากธุรกิจสีเทาสีดำคนที่อยู่ในวงในเขารู้กันหมดไอ้สมเด็จจากนรกเลิกโม้เลิกคุยสักทีได้ยังมาเลเซียก็ไม่พอใจประเทศมึงสิงคโปร์ก็ไม่พอใจประเทศมึงเวียดนามก็ทะเลาะกับมึงอยู่ทุกวันนี้ในเรื่องของพรมแดนนะฮะมีอะไรกันพูดมาสิประเทศไหนกันบรูไนเขาไม่เอามึงอย่างแน่นอนไม่มีคนเขาถามไอ้ฮุนเซนมึงอย่าลืมตัวบอกว่าจีนจะเข้ามาช่วยมึง กูจะฟันธงให้มึงฟังฮุนเซนถ้าไทยจะรบเขมร จีนไม่เข้าข้างมึงหรอก ทำไมเขาไม่เข้าข้างมึง เฮ้ยความจริงเว้ยความจริงที่มีหนึ่งเดียว ไทยกับจีนคบกันเนี่ยทุกปีไทยส่งเงินให้จีนปีละ600,000 ล้านบาท ขาดดุลการค้าประเทศกูค้าขายกับจีนเนี่ย สูญเสียให้จีนปีละ600,000 ล้านบาทเพราะซื้อของจีนมากกว่าส่งเข้ามึงล่ะมึงให้อะไรจีนเขา มึงเที่ยวไปกู้หนี้เขามากกว่า ขอนู่นหน่อยขอนี่หน่อยขอนั่นขอนี่ ลูกอีช่างขอพรรคพวกมึงญาติพี่น้องมึงถึงมาเป็นขอทานในประเทศไทยไงล่ะ ก็ขอกันแหลกลาเลยทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วระหว่างคนคนหนึ่งที่ไปขอเขาตลอดเวลากับคนคนหนึ่ง ทำหมากินกับเขาแล้วทำให้เขากำไรทุกปีปีละ600,000 ล้านบาท มึงใช้สมองถ้ามึงมีอยู่นะคิดดูว่าเขาจะยืนข้างใครคิดให้ดีๆเขาไม่ยืนข้างมึงหรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ลืมเรื่องนี้ไปเลยอย่าทะลึ่ง